ดี เจ Peedam Podcast ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของหนังสือสำเร็จช้าดีกว่าไม่ทำ เป็นเรื่องราวที่จะให้หลายๆท่านเนี่ยได้มาถอดบทเรียนนะครับในหนังสือของการสำเร็จนะครับที่มันช้าหรือจะเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องราวของคนที่ล้มเหลวนะครับ มันก็ไม่ใช่ความผิดเสมอไปนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเพิ่งเข้ามารับฟังพอดแคสต์นี้นะครับก็กดกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับกด Subscribe ต่างๆนะครับสำเร็จช้าดีกว่าไม่ทำนะครับเป็นหนังสืออที่รวบรวมเรื่องราวของความล้มเหลวของคนห้าสิบคนนะครับที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เพื่อเป็นตัวอย่างให้คุณเชื่อมั่นว่าความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จจริงๆรวมทั้งข้อคิดดีๆจากเรื่องราวของความล้มเหลวของแต่ละคนซึ่งเนื้อหาในเล่มนี้เนี่ยได้ดึงออกมาอธิบายให้คุณเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาสำเร็จในท้ายที่สุดและเมื่อเราได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบไปแล้วคุณอาจจะเริ่มเปลี่ยนความคิดว่าเมื่อคุณกล้าที่จะล้มเหลวก็ไม่มีอะไรหยุดยั้งคุณจากความสำเร็จได้อีกต่อไปหนังสือเล่มนี้น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างพอดแคสต์นี้นะครับลองเข้าไปอ่านดูแต่พอดแคสต์นี้เนี่ยจะพยายามถอดบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยประมาณสิบบทเรียนด้วยกันนะครับบทเรียนที่ได้รับการอ่านนะครับจากการอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือหนึ่งนะครับความสำเร็จไม่ใช่เส้นตรงความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นทันทีหรือเป็นเส้นตรงที่มีการลองผิดลองถูกเสมอคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆคือคนที่ไม่ย่อท้อและยอมรับความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางใครที่กำลังเดินทางอยู่ณตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือการตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างที่เรากำลังเดินอยู่ณตอนนี้เนี่ยยิ่งความยุ่งยากเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันมีมากเท่าไหร่แสดงว่าเรากำลังกำลังเดินถูกทางแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องหยุดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอ่อท้อนะครับพยายามมีความหวังอยู่ตลอดเวลาและแล้วก็ทำความเข้าใจว่าความสำเร็จนั้นหรือการเดินทางไปถึงเป้าหมายนั้นไม่ไม่ไม่ได้เป็นเส้นตรงอยู่ตลอดเวลา สอง ความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด ทุกความผิดพลาดสอนเราให้เห็นวิธีใหม่ๆ หรือเสริมความรู้เราในแบบที่ไม่มีในหนังสือเรียนหรือตำราเรียน ถ้าเรายอมรับความผิดพลาดที่จะเปิดโอกาสให้กับเราได้เรียนรู้ หรือพัฒ- หรือพัฒนาตัวเองได้นั้น มันก็จะช่วยให้เรานั้น มีครูที่ดีที่สุด ก็คือข้อผิดพลาดต่างๆที่มันเกิดขึ้นในระหว่างทางของการเดินทาง สาม มุ่งเน้นที่การพัฒนาแทนที่จะสมบูรณ์แบบ เราไม่จำเป็นต้องรอความ perfect หรือความสมบูรณ์แบบเสมอไปนะครับ เพราะว่าการที่เราพยายามรอให้มันสมบูรณ์ หรือพูดคำว่าเดี๋ยวก่อน หรือรอให้มันพร้อม มันอาจจะทำให้เรานั้นหมกมุ่นอยู่กับความสมบูรณ์แบบหรือความ perfect จนกระทั่ง จนกระทั่งมันไม่สามารถที่จะทำให้เรานั้นได้เริ่มทำมันอย่างจริงๆจังๆสักทีนะครับ คืออย่าไปกลัวความล้มเหลวพยายามที่จะทำมันไปก่อน เรียนรู้และแก้ไขมันระหว่างทางนะครับ สี่ ความอดทนเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ แน่นอนครับ ทุกอย่างนั้นมันมีอุปสรรค มันมีความท้อ มันมีเอ่อเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีนะครับ หรือเรื่องราวต่างๆที่มัน toxic หรือมันมีปัญหาต่างๆที่เข้ามามากมายนะครับ ในระหว่างทาง และคุณสมบัติของคนที่จะประสบความสำเร็จนั้น ก็จะต้องมีความอดทน เพราะความอดทนนั้นก็จะเป็นกุญแจไขสู่ประตูของความสำเร็จ ห้า ล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าเป็นการสิ้นสุด ถึงแม้ว่าเราจะล้มนะครับ หรือเราจะพลาดอะไรไปแล้วนะครับ หรือมันมีปัญหาใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้แปลว่าเราจะหยุดเพื่อที่จะเดินต่อนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเราเจอกับความล้มเหลว ให้เราหาทางแก้ไข แล้วเราก็พยายามเดินหน้าต่อนะครับ ในเป้าหมายที่เราได้วางไว้นะครับ ความล้มเหลวเป็นแค่หนึ่งในบททดสอบของชีวิต หากยังไม่หยุดพยายามทุกครั้งที่ล้มเหลว จะทำให้เราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เคยสังเกตต้นไม้ไหมครับ ต้นไม้ที่โดนพายุลมฟ้าอากาศนะครับ ที่มันพัดอะไรต่างๆนะครับ อย่างรุนแรงนะครับ รากของมันเนี่ยจะแข็งแกร่งมากกว่าต้นไม้ที่ไม่ได้ผ่านอะไรมาเลยนะครับ หก โฟกัสที่การลงมือทำ ไม่ใช่ผลลัพธ์ทันที เราตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับเราอยากจะให้มันสำเร็จผลเกิดผลทันทีนะครับโดยที่เราไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่เราต้องลงมือทำ นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นนักเรียนนะครับเราต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องนี้เนี่ยนะครับเราก็ เอ่อเหมือนกับว่าอยากจะหาความรู้ทางลัดและทันทีโดยที่เรานั้นไม่ได้ทบทวนหรือทำความเข้าใจ เกี่ยวกับมันเลยนะครับบางครั้งเนี่ยการรู้แค่นั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ตกผลึกอะไรบางอย่างหรือการวางแผนการเงินของเรานะครับ เราอยากจะได้ เงินในทันทีเราหวังที่จะ เขาเรียกว่า อยากจะให้มันงอกเงยในวันพรุ่งนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง หมายถึงว่าพอพรุ่งนี้เราไม่เห็นผลลัพธ์เราก็ไม่ได้ทำต่อเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับอย่าไปโฟกัสที่ผลลัพธ์หรือเป้าหมายมากเกินไปนะครับ ต้องทยอยนะครับทยอยทำเรื่องของ การลงมือทำนะครับหรือทยอยวาดเส้นทางของการเดินทางของเรานะครับให้ละเอียดและเบาที่สุดนะครับและเราก็ค่อยก้าวไปทีละก้าวนะครับ เจ็ด ยอมรับความเสี่ยง และความไม่แน่นอน ไม่มีใครประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่เสี่ยง ความกล้าที่จะออกจากเขตปลอดภัย จะเปิดโอกาสให้คุณพบเจอสิ่งใหม่ๆและได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆเพราะฉะนั้นการที่เราอยากจะประสบความสำเร็จ ความเสี่ยงและความไม่แน่นอนนั้น คือหนทาง หนึ่งนะครับที่เราจะต้องเดินทางไปกับมัน แปด พัฒนาความคิดเชิงบวกในทุกสถานการณ์ ให้เรามองในแง่ดีต่างๆไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ไหนนะครับการมองโลกในแง่ดีจะช่วยให้เราก้าวข้ามปัญหา และอุปสรรคทำให้เรามองเห็นโอกาส ในสถานการณ์ที่คนอื่นนั้นมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นปัญหาให้เรามองหาสิ่งดีๆของปัญหาเหล่านั้น ให้ออก เก้า ยึดมั่นในเป้าหมายและความฝันของตัวเอง บางครั้ง อาจจะมีคนมองว่าความฝันของเรานั้นเป็นไปไม่ได้ แต่หากว่า มี แต่หากว่าเรานะครับ มีความเชื่อมั่นและพยายามอย่างเต็มที่แล้วไม่มีอะไรนะครับที่เป็นไปไม่ได้ สุดท้ายนะครับ สิบ อย่ารอให้พร้อมแต่เริ่มลงมือทำเลย การรอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสม อาจจะทำให้เรานั้น พลาดโอกาสที่สำคัญ ในเมื่อไม่มีใครพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การเริ่มต้นทันทีแม้ยังไม่ได้สมบูรณ์จะทำให้เรานั้นก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง ผม ดีเจ Peedam ถ้าหากว่าสนใจหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ กดสั่งซื้อได้นะครับอลองไปอ่านดูเผื่อว่าจะมีมุมมองนะครับ เ, เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ สำเร็จช้าดีกว่าไม่ได้ทำ นะครับใครที่มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้ อยากจะให้ ดีเจ Peedam ทำพอดแคสต์เรื่องราวอะไรนั้นก็คอมเมนต์กันได้สวัสดีครับ